สวัสดีครับ อยู่กับผม DJ.NOMAD นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Golden Spatula นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูตรงนี้นะครับ จะเป็นเหมียวน้อยออกปฏิบัติการนะครับ ก็จะเป็นตู้สุ่มกาชาแมวนั่นเองนะครับ ก็จะมีแมวทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะ จะเป็นลายคนละลาย แต่ว่าจะมีตัวพิเศษ หนึ่ง ตัวนะครับ ก็คือเจ้า Catrade นะครับ ถึงชื่อตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ชื่อเขาเนี่ยมันอ่านว่า Cat Raider นะครับ แต่จริงๆเนี่ยผมว่ามันน่าจะอ่านว่า Cat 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 Trader ก็คืออ่าพ่อค้าแมวนะครับ ซึ่งน้องเนี่ยมีความน่ารักมากนะ นี่ร่างแรกเนี่ยตาแป๋วกลมสีดำเลยนะครับ ร่างสองกับร่างสามเนี่ยมันก็จะมีกิมมิคเพิ่มขึ้นมานะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูในเกมเลยดีกว่าว่ามันมันต่างกันยังไงนะครับ นี่นะครับ อืมผมว่ามันไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะ เอ๊ะ อ๋อ ต่างกันที่ของในเป้นะฮะ ของในเป้มันจะเยอะกว่านะครับ ประมาณนี้ แล้วก็น่าจะเป็นกระดิ่งที่คอนะครับ ร่างแรกเนี่ยจะไม่มีกระดิ่งที่คอนะครับ เราปลดดาวแล้วเราสามารถเอาร่างไหนมาเล่นก็ได้นะครับ อ่า ร่างสองดาวกับสามดาวเนี่ยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าร่างสามดาวมันจะมีความฟุ้งฟิ้งเวลาเดินนะ จะเป็นแบบแสงออร่าที่น้องแมวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีโมจิกันนะครับ ว่าน้องเขามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้อ่า ก็จะเป็นการคุยของ อันนี้แค่นี้เหรอ ก็จะเป็นการโยนตุ๊กตาแมวขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็เก็บขึ้นมานะครับผม อันนี้เป็นการเต้นนะฮะ เต้นตามภาษาแมวแมวอันนี้จะเป็นการเปิดร้านนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก คือ skin ของน้องเขาเนี่ยมันมีแค่นี้จริงๆนะครับ นะ แล้วตัวอื่นๆเนี่ยก็ ก็น่าจะเรียงอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดู คือจะไม่พูดอะไรมากนะครับ ก็คือเนี่ยสองแบบเนี่ยมันจะมีร่างร่างร่างของ Catrade เนี่ยจะไม่เหมือนใครเลย ส่วนไอแมวอีกสองอีกอีกอีกสี่ตัวที่เหลือ มันจะเป็นคนละลายกันสองตัวนะครับ อีโมจิมันก็จะคล้ายๆกันอย่างเนี้ยจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็นอน เดี๋ยวเป็นการอาวุธออกมาจากประตูมิตินะครับ เนี่ยสองตัวเนี้ยจะเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเดี้ยเลย เนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมให้ดู ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ อันนี้เราอยากมารีวิวแค่ Catrade เฉย อันนี้มาให้ดูเฉย นี่นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเหมือนกับอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าอีโมเนี่ยเหมือนจะน้อยกว่า อันนี้เป็นการเล่นเครื่องดนตรี เป็นการตั้งท่าขู่ และเป็นการวิ่งวิ่งรอบหางตัวเองนะครับ เจ้าตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับ เราสามารถไปลองเล่นกันได้นะครับ อ่ะมาพูดถึงกิจกรรมนี้กันนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีนี้ด้วยอันนี้คือถ้าเราเก็บครบห้าตัวเนี่ยเราจะได้ท่าบอมพิเศษนะครับ ก็จะเป็นการปล่อยคลื่นพลังออกไปสามลูก แล้วก็ระเบิดเป็นรูปหน้าแมวนะครับก็ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ก็คือเอฟเฟกต์นี้เราต้องเปิดให้ครบห้าตัวเราถ้าเราอยากได้ตัวใดตัวหนึ่งอ่ะแล้วเราเปิดแค่ได้แค่ตัวเดียวอ่ะเราจะไม่ได้อ่าเอฟเฟกต์ skill จู่โจมนะครับถ้าเราอยากได้ทั้งห้า ห้า ห้าแบบถ้าเราอยากได้ อ่าเอฟเฟกต์จู่โจมอ่ะเราต้องเปิดให้ได้ครบทั้งห้าตัวก็คือเหมาตู้นั่นเองนะครับทีนี้ rate การเหมาตู้เนี่ยมันจะ อ่า ตกครั้งละประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ บาทนะครับถ้าเรานับจากแพ็คนะครับเพราะว่าสุ่มครั้งหนึ่งเนี่ยมันตกที่อ่า อ่าสามร้อย สามร้อยคิตตันตรงนี้นะครับแต่ถ้าเราเติมยี่สิบห้าบาทเนี่ยมันจะตกเจ็ดร้อยนะเพราะฉะนั้นมันจะสุ่มครั้งหนึ่งยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่บาทนั่นเองนะ ทีนี้เนี่ย พอมาดูตรงตรงนี้นะครับ มันจะได้อ่าหนึ่งกระป๋องถึงห้ากระป๋องสูงสุดเนี่ยที่ผมได้มา โดยเบื้องต้นเนี่ย ถ้าเราเติมแพ็คยี่สิบห้ามันจะตกที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทถึงสามร้อยบาทนะครับที่จะได้เหมาตู้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับแต่ไม่ได้เกินสามร้อยแน่นอนนะจากที่ผมดูหลายๆคอมเมนต์นะครับอย่างบันทึกรางวัลผมเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ฮะเห็นไหม นี่ ครั้งแรกเนี่ยผมดวงดีมากเลยก็คือผมได้สี่ เสร็จแล้วผมก็กดมาอีกสองครั้งเนี่ยผมได้แมวตัวใหญ่เลยแต่เพราะว่าผมอ่ะอยากได้อ่า อยากได้ ท่าจู่โจมผมก็เลยจำใจต้องกดนะครับก็คือไอ้สี่ห้าครั้งแรกเนี่ยผมดวงมากเลยเนี่ยได้สี่ได้หนึ่งได้ห้าได้หกได้สองครั้งหลังๆเริ่มเกลือนะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการรีวิวตู้ชาแมกาตู้กาชาแมวนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ